สวัสดีครับพี่ตุ้มครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
และยังอยู่กับผมนะครับกีรติอนันต์สวนชัยกับช่องของ Super Model Networks นะครับวันนี้นะครับข้างๆผมสำคัญนะครับพี่ตุ้มคุณสุนีซึ่งเป็นนะครับผู้เราเราจะเรียกว่าเป็น connector นะครับที่จะสร้างธุรกิจไทยผลักดันนักนักธุรกิจไทยเนี่ยให้ก้าวไกลสู่สากลนะครับในนามของ Make It Happen ขยายความคำว่า Make It Happen นิดหนึ่งครับพี่ตุ้มครับ
ยินดีค่ะ ก็ชื่อตุ้มนะคะ สุนีสุจินดาค่ะ ในนามของ Make It Happen ถ้าแปลตรงตัวภาษาไทยก็คือทำให้เกิดขึ้นนะคะ
ครับ
เราเป็นองค์กรที่ผลักดันให้เกิดการเกิดธุรกิจเชื่อมโยงต่อเนื่องในประเทศ เอ อี ซี ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ และตอนนี้นะคะทาง Make It Happen เองเนี่ยก็ได้เป็นผู้ช่วยบริหารจัดการอบรม
ครับ ครับ
นะคะในโครงการอบรมของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมค่ะ
อ๋อถือว่าเป็นเป็นเป็นการให้ความรู้กับนักธุรกิจไทยนะครับโดยผ่านทางกรมของอุตสาหกรรมเลย
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะครับซึ่งมันมีการอบรมนะครับมากมายหลากหลายหลักสูตรมากครับพี่ตุ้มครับขยายความหลักสูตรเหล่านี้นิดนึงอย่างอย่างวันนี้ผมรู้แน่นอนว่ามันเป็น
อืม
branding ครับครับ
branding ค่ะก็เรามีบริหารอยู่ ห้า โครงการให้กับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะ ก็คือหลักสูตรแรกเลยก็คือเรื่องของ
ครับ
branding
อืมตราสินค้า branding สำคัญ
ค่ะธุรกิจจะไปเติบโตได้ก็ต้องมีแบรนด์ก่อนนะคะหลังจากแบรนด์แล้วทำ
ใช่ครับ
marketing เป็นก็คือทำการตลาดได้
ตลาดเลยครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะทำการตลาดได้ไม่พอต้องขายได้ด้วย selling
ทำการตลาดอย่างเดียวไม่ไม่รอดครับมันต้องขายให้ได้ด้วยนะครับ branding marketing selling ครับข้อที่สี่
ไม่รอดไม่รอดไม่พอได้ค่ะ selling แล้วค่ะ อ่าในเมื่อเราจะบุกไป เอ อี ซี ใช่ไหมก็ต้องมีการส่งออกอ่า
ใช่ โอ้อันนี้สำคัญนะ
งั้นเป็นเรามีอีกหลักสูตรหนึ่งคือเพิ่มศักยภาพวิธีการส่งออก
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อเออ
อันนี้เป็นหลักสูตรที่สี่ที่เราจะจัดให้นะคะ
ครับครับ
ที่สำคัญมากๆเลยคือหลักสูตรสุดท้ายค่ะ
หลักสูตรที่ห้าแล้วครับ
อ่าก็คือเป็นการเชื่อมโยงของนักธุรกิจผู้ประกอบการ
อ๋อ
ที่ทำให้นักธุรกิจและผู้ประกอบการในประเทศไทยเนี่ยได้รู้จักได้ connect กันจริงเพื่อรวมพลังในการที่เราจะไปต่อยอดหรือต่อต่อสู้กับ
อ๋อ
เอ อี ซี ค่ะ
ใช่ครับพี่ตุ้มครับเออของพี่ตุ้มเนี่ยสำคัญนะครับก็คือว่า Make It Happen เนี่ยนะครับได้ผลักดันนักธุรกิจไทย
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็นะครับก้าวไกลสู่สากลและดีใจอ่ะตอนนี้รัฐบาลเข้ามาสนับสนุนในในเรื่องของการให้ความรู้ด้วย
สนับสนุน ค่ะ
และตอนนี้นะครับท่านผู้ชมขอกระซิบบอกนิดนึง Make It Happen ได้เชื่อมนักธุรกิจไทยก้าวไปไกลต่างประเทศได้จริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ที่เขา
อืม ค่ะ
connect นะครับ
อืม
ไปไปไปกับเมียนมานะครับขยายความตรงนี้นิดหนึ่งครับว่าตัวอย่างที่เกิดขึ้นจริงครับ
ค่ะ อ๋อค่ะจริงๆเราจัดโครงการเรื่องของ Business Connection
ครับ
นะคะโดยการที่เรานำผู้ประกอบการของประเทศไทยนะคะคนไทยเนี่ยแหละไปไปได้เจอ
ครับ
Connection จริงๆกับผู้ประกอบการในประเทศเมียนมาซึ่งเราเองเนี่ยทำมามากกว่า
อืม
ยี่สิบ โครงการแล้วค่ะทำมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยไม่ต่ำกว่า
อ๋อครับ
สาม ปีแล้ว
ครับ
ค่ะอย่างล่าสุดเนี่ยก็ อย่างตัวธุรกิจแฟรนไชส์ที่เป็นธุรกิจอาหารโชคดีติ่มซำ
ครับ อ๋อ
ก็เกิดจาก Connection
แบรนด์นี้ดังครับแบรนด์นี้ดังครับคุณตุ้มครับ
ดังมากอร่อยด้วยนะคะค่ะ
สุดยอดไปกินมาแล้วท่านผู้ชม
ค่ะ ก็เกิดจาก connection ที่เราเนี่ยเชื่อมโยงให้ไปเจอกับนักธุรกิจของพม่า
ครับ ครับ
แล้วก็ได้มีการเซ็นสัญญาที่สถานทูตไปเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็เปิดแฟรนไชส์ที่นั่นหนึ่งสาขาเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม นะครับ ซึ่งตรงนี้เองท่านผู้ชมนะครับ มันสร้าง make it happen มันทำให้เกิดขึ้นได้
ค่ะเกิดขึ้นค่ะ
นะครับ ท่านผู้ชมหลายๆคนที่กำลังชมรายการอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นนักธุรกิจยังไม่รู้เลยว่าโอเค ประชากรเมียนมาเนี่ยนะครับ มีประชากรนะครับ
อืม
พอๆกับเมืองไทย เราจะทำธุรกิจกับเขาได้ไหมนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แวะเข้ามาหาที่ Make it happen
Make It Happen ยินดีค่ะเราก็เป็นองค์กรที่จะช่วยในเรื่องของการเชื่อมโยงธุรกิจไป
ครับ
เอ ซี ให้และเรายังเป็นเอ่อ
อืม
เราเรายังให้บริการเรื่องของการให้คำปรึกษานะคะเป็นที่ปรึกษาในธุรกิจของท่านในการพัฒนาไม่ว่าจะการตลาดและการขายและองค์กรของท่านได้ด้วย
อืม อืม อ๋อ นะครับแล้วท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมได้เข้ามาลองสัมผัสเข้ามาอบรมกับเรา
ค่ะ
จะขอบอกว่าวิทยากรเนี่ยขั้นเทพมากนะครับ
ค่ะ
หลายๆครั้งนะครับที่นะครับโครงสร้างของมันเป็นเป็นความรู้ที่น่าเบื่อแต่ถ้าท่านทำให้เราเข้าใจได้ง่ายๆมากๆเลยนะครับ
อืม
ชื่นชอบมาก อยากจะฝากอะไรกับนักธุรกิจไทยกับท่านผู้ชมนะครับ ที่กำลังจะก้าวไกลสู่สากลครับพี่ตุ้มครับ
อ๋อยินดีค่ะก็สำหรับผู้ประกอบการและนักธุรกิจทุกท่านในประเทศไทยนะคะวันนี้เองเนี่ยต้องตื่นตัวแล้วนะคะ เอ อี ซี ยังไงเนี่ยเราไม่ไปเข้ามาแน่นอนในปีห้าแปดนี้ประกาศชัดเจนแล้วนะคะว่าจะมีการเปิดตลาดในสิบประเทศทั่วถึงกันนะคะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราสำคัญอยู่ในประเทศไทยเราเป็นเจ้าของประเทศเราต้องกลับมาปูพื้นฐานปัดฝุ่นดูแลธุรกิจของเราให้เตรียมพร้อม
ครับ ครับ
ไม่ว่าเขาจะลุกมาหรือไม่ลุกไปเราต้องลุกเข้าไปหาเขาก่อนนะเพื่อ
อืม
เกิดโอกาสได้เปรียบก่อนค่ะ
เป็นตลาดเชิงรุกนะครับโดยคนไทย
เชิงรุกเลยค่ะ
และนะครับ Super Model Network นะครับ ขอนะครับร่วมเป็นแรงผลักดันเล็กๆนะครับ
อืม
ที่จะผลักดันนักธุรกิจไทยก้าวไกลสู่สากลนะครับ
อืม
อย่าลืมเขาจะติดต่อ Make It Happen ที่เบอร์อะไรครับพี่ตุ้มครับ
อ๋อค่ะก็สามารถติดต่อที่ตุ้มสุนีได้นะคะสุนีสุจินดาค่ะหมายเลขโทรศัพท์นะคะศูนย์ แปด แปด ห้า เจ็ด แปด สอง หก สอง เจ็ดค่ะทวนนะคะ
ครับ
ศูนย์ แปด แปด ห้า เจ็ด แปด สอง หก สอง เจ็ดค่ะยินดีค่ะ
นะครับ วันนี้ดีใจนะครับที่พี่ตุ้มนะครับ คุณสุนีนะครับ ในฐานะนะครับ ผู้ดูแล Make It Happen ในฐานะนะครับ
ค่ะ
อีกหนึ่งแรงผลักดันที่จะผลักดันนักธุรกิจไทยก้าวไกลสู่สากลนะครับ ได้เข้ามาร่วมในการกับเรายังไงมาออกสกู๊ปกับเราบ่อยๆนะ
ยินดีค่ะ
วันนี้ขอขอบพระคุณพี่ตุ้มมากครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ